เอาผลไม้กิน
ไหน
ไม่เอา ไม่เอาผลไม้เอาผลไม้
ไหนผล อ๋อ รสผลไม้เดี๋ยวไปเอาตังก่อนไปเอาตังก่อน รสผลไม้นี่ไปเอาตังก่อนปะไปขอตังยายก่อนปะ ไปขอตังยายก่อนไปเข้าหลังบ้านไปขอตังยายก่อนเร็ว
มันได้มันได้มันได้
ก็ไม่มีเงิน
คนละคนตรงนี้
ก็ไม่มีเงินสักบาทเลยเนี่ยไปขอตังยายก่อนเร็วยายอยู่ในบ้านพี่ต้องมาติดแทททูแล้วไปจะให้ติดแทททู
ที่ถูก
มานี่มานี่มันต้องใส่น้ำ มาตัวนี้มา เร็ว อันนี้ ใส่แขนไหนใส่แขนไหน ใส่ไหมนะ ว่ายว่ายหลุด <coughs> ติดไหม แป๊บนึงนะ ใจเย็นนะ ติดไว้ก่อน
ว้า
ว้าว
ว
<laughs> สวยไหม
สวย
อือฮึ
มีขาโคโลกแต่เช้า แล้วจะใส่สีตุ๊
ไปโชว์ตาไป โชว์ตาเร็ว นี่เอาไปโชว์ตา นี่ไปโชว์ดาวด้วยโชว์ดาว
ขาโค ลูกแต่เช้า
ดาวเคราะห์
มีดาวก็เจ
ไปใส่รองเท้าปะ ไป อากินอ้ำอีกอ้ำอีก
กินอ้ำกินแล้วเปลี่ยนเลย
หืม
แล้วก็ผลไม้เปลี่ยน
หืม
แล้วก็เอาผลไม้กิน
อะไรนะ
ไม่คือผลไม้รส
อะไรรสผลไม้เหรอ
ผลไม้
เดี๋ยวมาเอาตังค์ก่อนเอามาเอาตังค์ก่อนนั้นรอก่อนรอก่อน รองเท้าไม่สัก สวัสดีค่ะ
แล้วก็ดูคุณทำไมรถ ดูคุณทำไมรถเดิน
เอารถผลไม้รถผลไม้ไม่ใช่ผลไม้รถเลี้ยงใหม่ดิ
รถ คุณทำไมรถ
ไหนไหนจะเอาตัวไหนชี้ชี้ ยังออมถนนมาแมนเก่าถนนเลย ไม่เอาอะไร เอาผัดหมี่ไหม ฟิลเตอร์พอกินได้นี่ ผลไม้มีแต่ข้าวโพด อันนั้นไข่ส่งเครื่องปะคะ
อะไร
ครับผม
โอ้อันนั้นไก่ดิบไก่ดิบ
อะไรเอง
ส่งเครื่อง
ข้าวเจี๊ยบ น่ากลัว
ไก่ดิบ
ไข่เผากับไข่ส่งเครื่อง
น่ากลัว
น่ากลัวทาง
เอาจังใหม่เนาะครับ
เอาใหม่หนึ่งค่ะ ไหนลองดูซิพีเตอร์จะกินไข่ทรงเครื่องเป็นเปล่า
เออได้เยอะ
กินผลไม้เจียงอยากให้กินอยากให้
อ่ะ
กินแล้วคุณทำไมรถ
มันไม่มีแล้วนี่พีเตอร์ถ้าจะ
ตื่นตั้งแต่ดึกเด่น
<laughs> จะปาดคะ
ไม่มีผลไม้
60เนาะ ป่ะ
นะ
ไม่ บ้านป้าบ้านป้าบ้านบ้านยายฮะ
แล้วเอา ตรงนี้
อ๋อเอาตรงนี้เหรอป้าบ้านบ้านบ้านยายบ้านยาย
เอาตรงนี้เอง
ป้า
กำไร
ขอบคุณค่ะ ป้า
เอามาเค้กให้แม่
เอาพี่เตอร์ถือ
แล้วเอาข้าวโพด ข้าวโพดเอง
อ่ะถือที่หลังถือ
ข้าวโพดข้าวโพด
หนักไหมอ่ะ
หาคนไป
ป้าถือมาถือมาถือมา รองเท้าไม่ใส่ อะไรนะ
ข้าวโพดกี่ตัว
ข้าวโพดสองฝัก
ข้าวโพดจะจับ
ข้าวโพดสองฝักไปรถมารถมา แปลรองเท้าไม่ใช่ไหนนี่แปลรองเท้าให้พีเตอร์ขึ้นรถเลยนะ
ดู ทำไม
<laughs> ไปขึ้นรถขึ้นรถ
นาที 5 5เอง
<laughs> เชิญทางนู้น มา <coughs> เชิญค่ะ ขึ้นรถไป พีเตอร์จะเอาอะไรไปกินที่โรงเรียนบ้าง
เอาไปเตรียมกินรถครับพูด
กินข้าวโพดเหรอขึ้นรถขึ้นรถไปนะผมจะเอารองเท้าให้ไป ตอนนี้ 7:14 13 14เช้าสุด ตั้งแต่เคยเจอมา